ได้แล้ว่อมีต่ปางขอใหญ่เนาะเอาได้ซานวันจะจะคืนได้ไ่มมันน้อยมันสิขาา่อใหญ่ทุกคน่ซานใหม่จะวาบทุดเลยอันยุ่กับางนนหายเวทบนนี้โบฮหลายสเลยอ้โหนล้ลย่โทร์นะเดี๋ยวงลายสเอานเขาีนะหว้ว

เอาปลาเอาปลาย่งอีกขึ้นมาได้บงจานที่กเครือก่อนได้่พาอ,าพอหายังงเอาหายัง

แล้ว่มีแต่ปลาคอใหญ่เนาะเอาได้สามวันจจะคืดได้ป่ามันน้อยมันขาดมากกว่าคอใหญ่ทุกคนนี่เนื้อซามใหม่อาจจะมาบทุ่นอนุกรรมนะแซายเวทวันี้โบลยสี่เลยโอ้ยลายสามลายสามโบทุ่นลายสี่นะเดี๋ยวม Hãy subscribe cho kênh này Mì Gõ Để không bỏ lỡ những phải nào? dẫn làm tiếp <laughs> <laughs> อันว่ายด้อบมุ้ยแบบน่้อันเ็นว่าเน่ะแจักน้ามันแหนแหน่ะแหนเดือดเรือดมาไม่เอาดิคน กันก็ได้ปลาคอในญ่เนาโมเบียอะไรปลาคอใหญ่โมเบียนี้ยังอิทเนี่ยปลาคอไนย่คโอ้ตับกไหญ่มันจนใส่กระสอบ đại bự bự quân vương bia, đang à, chơi game bạc ngày này. Ừ. ô vùng một ngày luôn, đây chắc tù phổ bụng, này. มาตัวพอตัวใหญ่เอ็นหุ่นเบ่งหืมพอญ่